สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สงกรานต์ เตชะณรงค์โกรธจัดประกาศกลางไอจีให้มามอบตัวลั่นอย่าให้ต้องไปตาม เป็นที่จับตามองอย่างต่อเนื่องสำหรับสงกรานต์ เตชะณรงค์นักธุรกิจหนุ่มชื่อดังที่หลังจากเปิดตัวความรักครั้งใหม่ก็ทำให้ชาวเน็ตให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง ซึ่งไม่ว่าจะขยับไปทางไหนก็มีคนให้ความสนใจแต่ล่าสุดมีเรื่องทำให้เจ้าตัวต้องโกรธจัดซะแล้ว จนถึงขั้นประกาศให้โอกาสมามอบตัวเองเพราะถ้าช้าจะเป็นการไปตาม โดยสงกรานต์ เตชะณรงค์ได้โพสต์ภาพลง IG Story ส่วนตัวของตนเอง พร้อมทั้งระบุข้อความว่าน้องที่ทำแบบนี้รอบสนามรีบมามอบตัวนะครับ เห็นอยู่ในกล้องวงจรปิดนะครับ เห็นอยู่นะครับว่าเป็นใคร รีบมาหามาคุยกันดีๆนะครับ อย่าให้ไปตามนะครับ ในภาพนั้นเป็นฝีมือของบุคคลที่มือบอนที่ใช้สีขีดเขียนพื้นที่บริเวณรอบข้างของสนามเป็นข้อความภาษาอังกฤษขนาดใหญ่ ซึ่งไม่เพียงแต่จะสร้างความเสียหายกับสถานที่ดังกล่าวเท่านั้น แต่ยังทำให้ทัศนียภาพโดยรวมของพื้นที่ดูไม่น่ามองอย่างมากสำหรับสนามกีฬาเอ็กซ์ตรีมมะลิพัมแทร็กสงกรานต์ได้ทำขึ้นเพื่อให้คนที่เดินทางมาเที่ยวยังพาโคโฮเทลเขาใหญ่ได้รู้สึกผ่อนคลายและสนุกสนานกับกิจกรรมโปรดกันแบบเต็มที่ แต่เมื่อมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้สงกรานต์ เตชะณรงค์เลยต้องขอลุกขึ้นมาจัดการขั้นเด็ดขาดสักหน่อย ทั้งนี้สนามกีฬาสงกรานต์ เตชะณรงค์เป็นสนามกีฬาเอ็กซ์ตรีมที่เหมาะกับผู้คนที่ชอบกีฬาผาดโผนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการเล่นเซิร์ฟสเก็ตซึ่งถือเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวของเขาใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ภายในพื้นที่ของโรงแรมพาโคโฮเทลเขาใหญ่ โรงแรมน้องใหม่ในเครือโบนันซ่าโดยโปรเจกต์นี้มีทายาทโบนันซ่าสงกรานต์ เตชะณรงค์เป็นหัวเรือใหญ่และมีนมตามะลิเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ